สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง เอ็กซ์ บี ศูนย์ แปด เก้า สี่ นั่นเองนะคะ วันนี้อยู่ในเกมเหมือนกับเกมเมอร์ เมื่อเออ เมื่อตอนนั้นที่ให้ดูแล้วนะ ฮาร์เกอร์ตอนแต่นี่มันไม่ใช่นะคะมันเป็นอีกอันนึง นี่ได้ห้องแล้ว เข้าห้องก่อนเพื่อนก่อน เตียงนอนหลับสบาย ขอ อืม เมื่อกี้แอบไปดูโฆษณามา เห็นเงินเราก็เยอะแล้ว แล้วก็เหมือนมหาเศรษฐีเลยที่สามารถซื้ออะไรก็ได้ นี่ อัปเกรดเตียงรัวๆเฮ้ยผีจูออน สวัสดีจูออนเกมมาพังบ้านฉันเลยนะ แกกากมากเลย ประตูฉันแน่นหนากว่าแกอีก อุ้ยแกจะตายแล้วนี่ แกจะตายแล้วมั้ง จูออนฮะ วิ่งไปทันเหรอ จูออนเวลสอง อืม ซื้ออะไรดี ซื้อเหมือนเดิมดีกว่า นี่ซื้ออีกอัน ซื้ออีก โอเค ครบ อืม ซื้ออีกอันหนึ่งปะนี่ไงไฟฟ้า เพื่อนเพื่อนสู้ๆอุ้ยผี ผีลูกสาม เพื่อน เพื่อน ไม่อะเพื่อน จะช่วยเธอ นี่ผีบ้าทำเพื่อนเรา ผี จะไว้มาห้าวกับฉัน เพราะคนนั้นคือเพื่อนข้างบ้านของฉันนั่นเอง เพื่อนข้างบ้าน นี่ซื้อซื้ออัพเก็บดีกว่า นี่อัพเก็บประตูก่อน เฮ้ยอัพเก็บไม่ได้แล้ว เพื่อน ไม่เพื่อน เพื่อน แล้วใครจะอยู่ข้างๆบ้านฉัน ผีบ้า คอยดูฉันจะล้างแค้นแก จะล้างแค้นให้กับเพื่อน แกฆ่าเพื่อนฉันไป อืม เราก็ต้องมีของโหดๆก่อน คน อืม ซื้อไหนดี ไม่รู้จะซื้อไหน เออซื้อนี้แหละ เอาไว้เวลาที่ผีมันทำประตูเราประตูเรากำลังจะพัง มันสามารถ เออ ไขประตูได้อัตโนมัติ นะคะ ซ่อมประตูได้อัตโนมัติเมื่อกี้พูดผิด โอเค เฮ้ยปืนหนึ่งปืนหนึ่งน่าจะแรง หาอัปเกรดแล้ว นี่น่ะยิงผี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  เย้ชนะแล้ว ฉันบอกแล้วฉันจะล้างแค้นให้เพื่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน